อะไรข้างหลังผม โน่นครับนะท่านผู้ชมนะ เฮ้ยมันไล่หลังผมมานะครับนะท่านผู้ชมนะ โน่น โอ้พระเจ้านะครับท่านผู้ชม ครับ ไปแล้วนะครับนะ ลอยกระทง จัดลอยกระทงซะแล้วนะครับนะอย่างที่บอกนะครับนะท่านผู้ชมนะครับ เจ้าหน้าที่เขาก็อาจจะให้เล่นนะครับนะ มันก็ไม่ได้มีอันตรายอะไรมากมายนั่นแหละครับนะท่านผู้ชมนะ ก็เรียกว่าผมก็ได้ภาพไปเต็มๆนะครับนะ <laughs> ส่วนเสียใจนะครับเสียใจกับคนที่มาก่อนนะแซวเล่นนะท่านผู้ชมนะ แซวเล่นนะครับคนที่มาก่อนไม่ได้นะครับ ก็แซวเล่นนะครับนะท่านผู้ชมนะครับอย่าไปซีเรียส ก็บางทีนะครับ นั่น โอ้พระเจ้านะครับท่านผู้ชม ครับ ไปแล้วนะครับนะ ลอยกระทง จัดลอยกระทงซะแล้วนะครับนะอย่างที่บอกนะครับนะท่านผู้ชมนะครับ เจ้าหน้าที่เขาก็อาจจะให้เร็วกับรุ่นน้องนะครับนะ เราก็ไม่ใช่ว่าสนิทสนมกับใครนะครับเนาะถ้าไม่ใช่แบบ สมัยก่อนที่ก่อน อันนี้ไม่ใช่เรียกแขกแถวข้าวสารนะครับนะท่านผู้ชมนะ อย่างนี้ ไม่ใช่เรียกแขกถนนข้าวสารนะ ก็เราอยู่ที่สี่แยกนะครับนะ นี่ ครับสวัสดีครับคุณนางสาว
ยังสารแหนเข้าไปอยู่ในวงการอีกแปลว่าพวกมึงไม่ได้รักประชาชนจริงไอ้พวกสันดาน
เซียรังสิตข้างในพื้นที่ลานจอดนะพี่
ไอ้ตรง ไม่ใช่ไอ้ตรงที่ผมไปถ่ายไม่ไอ้ตรงที่ผมไปถ่ายซอย74
ข้างหลังเหรอ
76ไง
อ๋อ
76 78นั่นแหละ ตรงข้างๆเซียนั่นแหละไอ้ตรงนั้น
ได้ไหมพวกคุณเนี่ยรับเงินเดือน
เราไม่มีอะไรกินเลยนะคะ
พวกเรามันได้อะไรไม่ได้
เราจะแยกข้าวหมาแดกแล้วนะคะตอนนี้
ยังไม่มีเลย
ข้าวหมาที่เราจะแยกแดกนะวันนี้ก็แดกหมาไปแล้วแล้วคุณจะไปแดกอะไรอ่ะ
ประยุทธ์บริหารบ้านเมืองดี
ตำรวจเขาได้เงินเดือนตายตัวนั่งอยู่เฉยเขาได้รับเงินเดือนแต่พวกเรานั่งเฉยไม่มีรายได้วันก็ไม่ขายของก็ไม่ได้
ประยุทธ์มันเนี้ย
ตั้งไปเลยค่ะแนวไม่เป็นไรค่ะ ตั้งไปแนวไม่เป็นไร
ขายไม่ได้จริง
ถ่ายรูป
ครับคุณโจสวัสดีครับ
ยังไม่จบเลยนะคดีโรงพัก
เรา
ศาลตัดสินออกมาไม่ได้คดีโรงพักหมดแล้ว
ไม่มองข้างหลังเรามองข้างหลังเรา มองข้างหลังเราด้วยมองข้างหลังเรา
มาหมดแล้วตอนนี้
ให้ประยุทธ์มองข้างหลังเราด้วยค่ะ
เกือบ6,000 กว่าล้านน่ะ
ให้คุณตำรวจมองข้างหลังเราด้วยค่ะ
หมดแล้วคุณจะว่ายังไงเนี่ยผมพยายามกู้ความยุติธรรมขึ้นมาเนี่ย
มองข้างหลังเราแล้ว อีกหน่อยลูกหลานเขาอ่ะ
เรื่องคดีโรงพักเนี่ย
ค่ะมองข้างหลังเราค่ะ
รุ่นเรา
มองข้างหลังเราแล้วก็มองข้างหน้าเราละค่ะเอ้ย
ได้ โอ้จะปิดหายวายวอด
เนี่ย
นี่คนท้องก็มาอีกแล้วครับนะ นี่คนท้องก็มานะ ไม่มีผลไม้ก็เรียกว่าขนเจ้าหน้าที่มาไม่ต่ำกว่าแบบ1 คันก็ประมาณ7 คนถึง10 คนนะครับนะท่านผู้ชมนะ นี่ครับนะท่านผู้ชมนะ ก็มีอยู่ครับคุณแม่ครับมีอยู่ครับนะ ก็มีอยู่นะครับนะท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวก็คงไม่เป็นไรมั้งครับนะท่านผู้ชมนะครับผมก็หวังว่า พี่ๆเขาจะกรุณานะครับนะ <laughs> แต่ผมว่าไม่ได้มีอะไรมากมายแหละครับก็ คือก็อย่างที่บอกครับเพราะว่ามวลชนเขาอยู่ที่นี่กันเยอะนะครับนะเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ต้องมาอยู่แล้วนะครับเนาะ เป็นเรื่องปกตินะครับนะ ลุงดอนก็แควกแควกอยู่นะครับนะท่านผู้ชมนะ เรียกว่ายังหล่อเหมือนเดิมนะครับนะลุงดอนนะครับนะท่านผู้ชมนะ คือต้องบอกว่าเป็น เรียกว่าลุงดอนเนี่ยครับนะเก่งนะครับบอกไว้ก่อนนะครับนะ <laughs> นี่ครับท่านผู้ชมนะ
มันถ่ายเราเราก็ถ่ายมันบ้าง
ครับคุณซันสวัสดีครับคุณซันนะครับนะ ครับขอบคุณมากครับนะท่านผู้ชมนะ ครับแพรรี่มาด้วยเหรอครับแพรรี่ ฮะ แม่ครับแพรรี่ไหน ดูให้ชัดเจนด้วยครับแพรรี่ตัวจริงหรือเปล่านะ
พวกกูนี่เท่าไหร่แล้วอายุน่ะ ไม่มีเหี้ยอะไรเลยมีแต่ตัวเนี่ยมีแต่ตัวกับเหี้ยไหม
อ๋อครับขอบคุณมากครับอาจจะมีฝนนะครับนะก็ นี่ครับน้ำมวลชนนะครับนะ ก็ ครับ
ถ้าตรงนี้บอกได้เลยว่าถ้าตรงนี้ไม่มีเจ้าหน้าที่ตำรวจ พวกเราก็คงจะงงและพร้อมที่จะเดินทางกลับนะครับแต่ว่าเรามา
แค่ก็ระบายครับนะคุณซันนะครับนะก็นั่นแหละครับนะ เจ้าหน้าที่ก็รู้นะครับ ว่าอยากให้ประชาชนระบายนะครับนะ คือเขาก็ใช้แบบนี้ประจำอยู่แล้วนะครับนะท่านผู้ชมนะครับนะ คือเราก็จะเห็นบ่อยนะครับภายในม็อบนะครับเนาะมันไม่ได้มีอะไรเรียกว่ารุนแรงอะไรมากมายนะครับเนาะ เจ้าหน้าที่ก็เรียกว่าก็ตีโค้งมาแค่นั้นเองนะครับนะ เรียกว่าเห็นบ่อยนะครับ แต่ก็ไม่แน่นะครับนะช่วงตอนฝนตกนะครับนะแต่ตรงนี้ก็มี